วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาที่ ProvidenceLane เกษตรนวมินทร์ค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวของทาง Sammakorn นะคะ โครงการแรกอยู่เอกมัยรามอินทราและตอนนี้เราอยู่ที่ลาดปลาเค้า 89 ค่ะ
ก็อยู่ใกล้แบบโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ อยู่ใกล้กับพญาไทนวมินทร์ค่ะ แถวแถวเนี้ยมันก็จะมีแจ๊สนวมินทร์นะคะ เป็นโครงการแบบ mixed use ที่ทุกคนสามารถไป hang out ได้
และที่นี่นะคะยังใกล้ทางด่วนโทเว ฉลองรัช ศรีรัช เชื่อมต่อเข้าเมือง หรือจะออกต่างจังหวัดได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แถมยังใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีลาดปลาเค้าเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีแดงเข้มอีกด้วยค่ะ
ไม่พอแถวๆนี้ก็อยู่ในชุมชนที่แบบการศึกษารายล้อมนะคะ มีทั้งมหาลัยศรีปทุมแล้วก็มหาลัยเกษตรนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติอีกประมาณ 5 ที่นะคะ ก็จะเป็น KPIS ค่ะ แล้วก็มีเลิศล่าเกษตรนวมินทร์นะคะ Oakberry International School ค่ะ NIVA หรือว่า Niva American School นะคะ แล้วก็ SISB School ค่ะ อันนี้เป็นแค่รอบๆลาดปลาเค้านะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วจืออยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสบ้านหลังนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะมีขนาด 561 ตารางเมตร ทั้งหมดมี 6 พอร์ตค่ะ 5 พอร์ตแรกมีขนาด 561 ตารางเมตรค่ะ แต่พอร์ตที่ 6 เนี่ยเขาจะลดเหลือ 532 ตารางเมตร ส่วนที่ดินเนี่ยเขาแบ่งใกล้ๆกันนะคะ ก็คือ 100 ตารางวาค่ะ
อันนี้คือภาพรวมของโครงการนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจือจะเจาะลึกเข้าไปถึงฟังก์ชันในแต่ละโซนตั้งแต่หน้าบ้านรั้วยันเข้าไปในบ้าน จือจะพาไปดูทั้งบ้านตัวอย่างแล้วก็บ้านเปล่านะคะ ติดตามชมกันได้วันนี้นะคะ ProvidenceLane X Jules.DoubleV ค่ะ ที่จือเดินออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็น courtyard กลางบ้านค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันเชื่อมต่อกับลานจอดรถด้านนอกเลย ก็เลยอยากจะมาเป็นฉากเปิดให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าจริงๆ ด้านหน้าจนถึงด้านข้างเนี่ยคือมันสามารถเดินต่อเนื่องกัน ถ้าพูดไปถึงฮวงจุ้ยแล้วฮวงจุ้ยควรที่จะสามารถเดินรอบบ้านได้ค่ะคุณ แล้วนี้ก็คือขนาดด้านข้างบ้านก็คือเป็นสวนได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเช็คถูกนะคะ ตรงลานจอดรถนี้เขาบอกว่าจอดได้ 4 คันทุกคน 4 ยังไง 1 2 3 และพลอตตรงนี้เป็น 4 ค่ะ สมมติแบบมีรถ Sprinter หรือว่ารถตู้รถอะไรสูงสูงสามารถได้เลยเพราะตรงนี้ไม่มีหลังคานะคะ ตัวรั้วนะคะเขาเป็นรั้วอัตโนมัติทุกคน เวลาใกล้ถึงบ้านแล้วกดเลย ตัวรั้วมันจะถูกเก็บไปฝั่งด้านข้างค่ะทุกคน มันทำให้ประหยัดพื้นที่มากๆเลย มันไม่ต้องเปิดปิด แล้วก็มันมีวงสวิงต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีอีกเช็คถูกหนึ่งนะคะ ส่วนด้านหน้า facade นะคะเขาจะติดกระเบื้องลายทวทีนะคะ ทุกคนมันทำให้เนียบกริบดูทรง modern มาก ๆ ค่ะ มันเรียบง่ายขนาดนี้ inspiration เขามาจาก Bauhaus ค่ะ มันจะเป็นปรัชญาที่เชื่อในความเรียบง่ายนะคะ แต่ยังมีเส้นอย่างเงี้ย คือเส้นกริบกริบเส้นบางๆ พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็น detail ในงานบาร์เฮาส์แล้วค่ะ ด้านหน้าค่ะ สิ่งที่เราจะเจอตอนที่มาถึงบ้านนะคะ
เราจะเจอตู้เก็บของขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเป็นตู้รองเท้า หรือเก็บของชิ้นใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วตัว digital door lock ของตรงนี้นะคะ ก็แถมมาให้กับโครงการเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าชั้นหนึ่งของบ้านตัวอย่างเขาแต่งกันยังไงค่ะ
โดยคอนเซปต์ของการออกแบบภายใน The Modern Heritage เป็นการผสมผสานอย่างพิถีพิถันของความสง่างามแบบ Collector บวกกับ Vintage Inspire ที่มีเรื่องราวและได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผู้มีรสนิยม เข้ากับแนวคิด Quiet Luxury ที่เน้นความหรูหรา แต่แสดงออกผ่านคุณภาพของวัสดุ รูปทรงที่สะอาดตา และรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ค่ะ
พอเราเข้ามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเจอโถงตรงกลางที่ตอนแรกเราเปิดจำได้ไหมทุกคน เดี๋ยวจะเบนกล้องให้ทุกคนดูค่ะ นี่คือคอร์ดกลางบ้านที่ทุกคนสามารถ take view ตรงนี้ได้นะคะ เขาก็จะมีแบบต้นไม้แบบจัดพุ่มไม้น่ารักมากเนาะ ซึ่งอันเนี้ยจูว่าความเขียวขจีตรงเนี้ยมันทำให้มันร่มรื่นมากเวลากลับบ้านมา มันก็รู้สึกสดชื่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จูรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้เลยในบ้านปัจจุบันนะคะ แล้วก็เขาแถมมาให้ด้วยค่ะทุกคนก็คือลิฟต์
ลิฟต์อันนี้เป็นของ Schindler นะคะ แต่ว่าเขา cladding เป็นงาน interior ซะสวยงาม จนไม่เหลือโครงของ Schindler เลยค่ะ
อันนี้เป็นลิฟต์ที่จูชอบมากเลยนะ ที่ออฟฟิศจูก็ใช้นะคะ เรียกว่าเป็นลิฟต์ commercial ละกัน ไม่ใช่ลิฟต์บ้านที่มันค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นลิฟต์ที่ขึ้นแบบชุบฉับนะคะ แล้วก็แบบเรียกว่าทันใจวัยรุ่นละกัน ตัวบ้านเองอะค่ะเขาให้ครัวมาด้วยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าไปดูในครัวนะคะ แล้วรู้ไหมว่าเครื่องครัวต่างๆ เขาก็แถมด้วยนะทุกคน ตู้อบเตาไมโครเวฟนะคะของ Electrolux นะคะ แล้วก็ตัว hood เป็นของ Mex นะคะ ซึ่งถ้าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะ Mex เป็นแบรนด์ลูกของ Smeg อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเตาเป็นของ Electrolux นะคะ ตัวซิงค์ต่างๆเนี่ยเขาให้มา2ซิงค์เผื่อแบบล้างผักอันนึงล้างจานอันนึงนะคะ จะได้แยกกัน ตัวปลั๊กต่างๆ เขาให้ของ RDNA มาทั้งหลังนะคะ แบบดีมากๆ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างพอสมควร ถ้าสมมติอยากจะเพิ่มตู้อีกตู้หนึ่งตรงนี้จือว่าไม่ติดเลยนะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ island หรือเป็นที่วางของจริงๆ เรา built-in เพิ่มได้เลย ส่วนตู้เย็นนะคะทุกคนไม่ใช่ทุกที่จะให้ตู้เย็น built-in นะคะทุกคน ตู้ built-in เนี่ยจะถือว่ามันเป็นงานหนักอะ่ะ คือมันต้องมา built-in ต้องมานั่งวัดว่าขนาดตู้เป็นยังไงทำ built-in ให้มันยังไงเนาะ เป็นของ Hafele ค่ะทุกคน เราเชื่อถือได้เลยว่า Hafele เขาได้ของดีจริงๆนะคะ ด้านล่างจะเป็น freezer นะคะ บ้านหลังเนี้ยเขา ให้เรามา4ห้องนอนใช่ไหมคะ คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่า 5 คน ดังนั้นตู้เย็นใหญ่ๆอ่ะก็น่าจะพอที่จะรับรองสมาชิกในบ้านทุกคนค่ะ แล้วตัวโครงการเขาก็ให้หินอ่อนมานะคะ สีมันค่อนข้างกลืนไปกับตัวหน้าบานนะคะ นี่จะถือว่ามันเป็นสำหรับครัวเบาก็ได้นะ บางบ้านอาจจะไม่ได้ทำกับข้าวหนัก ถือว่าตรงนี้เป็น pantry ที่แบบเอาอาหารใส่จาน หรือว่าแบบกดกาแฟง่ายๆก็ได้นะคะ ก็จะเป็นมุมแบบรกนิดนึงแต่ว่าใช้งานจริงนะคะ เดี๋ยวจือจะพาทุกคนไปข้างนอกนะคะ ต่อเนื่องจากห้องครัวค่ะทุกคน เดินออกมาก็เจอลานแล้วก็เจอสระว่ายน้ำเลยสระนี้คือ take view ตั้งแต่เราเดินมาจากหน้าบ้านเราก็เห็นแล้วถือว่าคุ้มอยู่นะ บ้านหลัง 35 ล้านมีสระว่ายน้ำให้ด้วยอ่ะ สุดยอดมาก เขาทำสีให้มันดูโทบๆดูแบบเท่ๆนะคะ เป็นแบบลายหินสีเทานะคะ บวกกับเจอน้ำสีฟ้าเข้าไปมันดูน่ารักมากทุกคนจือก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ชอบว่ายน้ำมาก แต่ก็เป็นอีกคนนึงที่ชอบดูสระว่ายน้ำค่ะ ใครที่ซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย เพราะว่าเป็นเหมือนกันค่ะเนาะพอเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างหน้าจะเป็น long table สำหรับ 8 ที่นะคะ แต่ว่าถ้าวางเก้าอี้หัวท้ายก็เป็น 10 ที่ได้เลยนะคะ ตรงมินิบาร์ตรงนี้มันแบบช่างน่ารักจริงๆค่ะ เป็นจุด focal point ของบ้านเลย ปกติ focal point ของบ้านอ่ะมันมักจะเป็นแบบ TV wall หรือว่าเป็นอะไรที่มันเด่นๆใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้คือมันเขาทำแบบอลังการโอ่อ่ามากเลย อันนี้เป็นหิน marble ที่หาได้ยากมากเลยนะคะ ส่วนมากเราจะหาหินสีเขียวได้ยากมาก แล้วเขาก็ทำให้มันเป็นมินิบาร์ที่มีแบบ wine cellar ตรงนี้แบบสักประมาณไม่ถึง 20 ขวดได้ แต่ก็สามารถเป็นเหมือน home use นะคะ คนส่วนมากซื้อจากบ้านแล้วก็มาแช่แล้วก็กินได้เลย อาจจะไม่ได้แบบจำเป็นต้องมีหลายๆขวดขนาดนั้นเนาะ ถ้าตรงนี้ไม่เป็นสีเขียวแล้วจะสามารถเป็นอะไรได้บ้าง จือว่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่เลย สมมติคุณซื้อบ้านเปล่าไป แต่ชอบดูทีวีระหว่างกินข้าว ตรงนี้ติดทีวีได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าแบบเป็นคนชอบอ่านหนังสือ อาจจะเป็นชั้นหนังสือหรืออะไรก็ได้ หรือถ้าครัวด้านในไม่พอนะคะ ไหลออกมาข้างนอกได้เลยค่ะ เขาเหมือนแถมผนังให้2ผนังอะแล้วคุณสามารถแบบเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรก็ได้ นี่ก็เป็นอีก space หนึ่งที่สามารถเพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปได้ค่ะ เวลาเรานั่งทานข้าวอะค่ะ ก็คือเรามองไปจะเห็นวิวของสระว่ายน้ำนะคะสำหรับจือนะแค่เห็นน้ำมันก็สบายตาสบายใจแล้วเนาะอาจจะไม่ต้องลงไปว่ายก็ได้ หรือถ้าใครบางคนชอบออกกำลังกายก็สามารถไปว่ายได้เหมือนกันค่ะ ข้างๆ dining set นะคะ เราก็จะเจอ living set อลังการอันนี้นะคะ ถ้าถามว่ามัน stylish ไหมมัน stylish มากทุกคน คือสีก็คือ matching สีได้หลากหลาย แล้วก็มีแบบ pattern ต่างๆ ทั้งบน ottoman ทั้งบน pillow ต่างๆนะคะ คือจูนรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นแกลเลอรี่แล้วแหละ คือมันไม่ใช่บ้านแล้วแหละ แล้วยิ่งเจอ floor lamp อันนี้เข้าไปทุกคน มันรู้สึกแบบว้าว ไปหามาจากไหน น่ารักมาก สมมติตอนกลางคืนนะคะ ปิดไฟให้หมดเลยทุกคนจินตนาการว่าตรงนี้เปิดไฟแค่นี้ค่ะ เปิดเพลงแบบแจ๊สดื่มไวน์เปิดไฟ สีออกส้มๆแบบนี้เนาะจือว่า perfect มากๆสำหรับ night routine ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึง TV Wall ค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าเขาตั้งใจทำ detail ของหิน เป็นชั้น เป็นชั้น มี detail 3-4 ขยักนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหินจริงทุกคนจะรู้สึกว่าเสน่ห์ของบ้านหลังนี้ที่เขาทำบ้านตัวอย่างนะคะ ก็คือพอเขา insert หินจริงเข้าไปมันรู้สึก super luxury อะเรายิ่งแบบไม่ใช่แค่แปะเฉยๆนะ แต่แบบมีการตัดเจียต่างๆ ให้มันมี detail แบบนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ Coffee Table ก็เป็นหินอีกทุกอย่างมัน Luxury ไปหมดเลย ดังนั้นถ้าใครได้บ้านตัวอย่างไปนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ ติดซีคอมด้วยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนรู้จักซีคอมอยู่แล้วเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนรปภรักษาความปลอดภัย ซึ่งเขาจะเชื่อมระบบกับตำรวจ ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาทันทีเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้า บ้านเปล่าแล้วค่ะทุกคน เชิญทุกคนเข้าไปพร้อมๆกับจือนะคะ คือที่จืออยากจะให้ทุกคนมาเห็นน่ะ คือเมื่อกี้ถูก distraction เยอะมากจากเฟอร์นิเจอร์ จาก lighting จากงาน decoration ต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่จริงๆ คุณภาพที่เขาให้มา
คือเขาให้กรอบอลูมิเนียมและประตูหน้าบ้านทั้งหมดเป็นของทอสเทมด้วยค่ะ
คุณได้ยินเสียงข้างนอกไหมเวลาเราถ่ายงาน คือเสียงดังมาก แต่พอเข้ามาในบ้านนะคะ มันกริบมาก ชั้นหนึ่งก็จะค่อนข้าง private แบบนี้เลย พอเราขึ้นมาชั้น2นะคะ นี่คือมุมที่จะชอบที่สุด เอาจริงๆนะ ส่วนตัวชอบที่สุดในบ้านหลังนี้เลย ชั้นนี้เป็นชั้น2นะคะ จะมี2 bedroom มันจะเป็นตัว C ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงคอตรงกลางของตัว C นะคะ ห้องนี้แล้วแต่เลยค่ะทุกคนว่าทุกคนจะให้เป็น family room จะเป็นห้องพระก็ได้นะ อาจจะเป็น kids area หรือว่าอาจจะเป็นห้องทำการบ้านของลูกก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็น common area นะคะสำหรับการที่มีวิวที่ดีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหน้าบ้านกันค่ะชนะ ห้องใหญ่ มากทุกคน อันนี้คือเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ถ้ามองไปมันจะเห็นบานเกล็ดเป็นระแนงบังตาอยู่ แต่จริงๆมันก็แบบระบายอากาศได้เหมือนกันนะคะ เป็นอลูมิเนียมเนาะ ยังเป็นชุดทอสเทมทั้งบ้านนะคะ ถ้าทุกคนเห็นตัวทอสเทมก็จะมีป้ายชื่ออยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วอยากจะบอกว่าที่นี่ใจดีมากเลยค่ะทุกคน เขาแถมไดกินให้ 12 ตัวถ้วนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้องนอนได้ตามปกติเลย ทั้งชั้นเนี่ยเป็นวิวเดียวกันนะคะ ก็คือสามารถเห็นต้นไม้ต้นดีต้นเดิมได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปห้องน้ำนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหม ส่วนมากอะคนชอบซื้อบ้านใหม่ เพราะว่า walk-in closet ไม่พอ อันนี้เราต้องยอมรับความจริงกันนิดนึงว่าเสื้อผ้าพวกเราเยอะกันมากเนาะ การที่เราแบบว่าให้พื้นที่แผงหนึ่งคือมันไม่มีทางพอเลย นี่ใหญ่มากสามารถวาง island ตรงกลางได้ ซึ่งรู้สึกว่าเขาเข้าอกเข้าใจคนสมัยนี้มากๆเลยค่ะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นของ Kohler นะคะ อ่างล้างหน้าของ His and Her ก็คือในห้องเนี่ยก็จะมี2 sink ให้นะคะ
แล้วก็มี top ที่เป็นหิน white marble ด้วยค่ะ
ในห้องเนี่ยเหมือนอยู่ในห้องน้ำโรงแรมเลยค่ะเราจะพาทุกคนหมุนกล้องไปนะคะ 1 2 3 นี่นะคะก็จะเป็นที่จะบอกว่าเหมือนอยู่ในโรงแรม เพราะว่านี่ค่ะ ต่างคนต่างทำธุระได้นะคะ บางคนเนาะอาจจะชอบตากผ้าตรงนี้ตากได้นะคะ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนได้ทุกอย่างเท่าที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะคะ เราจะพาไปดูอีก 2-3 ห้อง แต่จะบอกว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ก็คืออีก wing หนึ่งสำหรับจือนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนอนทั้งหมดก็ได้อะมันอาจจะเป็นห้องทำงาน อาจจะเป็นแบบ entertainment room จือว่ารู้สึกว่าห้องนี้เหมาะกับการเป็นห้องทำงานมากๆ อาจจะแบบทำงานกับแฟน หรือจะเป็นแบบ co-working เนี่ย take view ไปมองไปชิลมากนะคะ แล้วฝั่งนี้ไม่รู้นะ ถ้าทุกคนไลฟ์อาจจะเป็นห้องไลฟ์ก็ได้ หรือจะเป็นมุมแบบอ่านหนังสือนะคะ อาจจะมีarmchair ตัวนี้สักตัว แล้วก็แบบ take view ตรงนี้เนาะจะรู้สึกว่าจะชอบชั้น 2 มาก space มันกว้างขวาง แล้วก็สามารถเหมือนแปลงเป็นอะไรก็ได้อะสมมติถ้าคุณมีลูก 2 คนสามารถเป็น kids bed 1 kids bed 2 ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบคู่สามีภรรยาตรงนี้อาจจะเป็นห้องของคุณผู้ชายฝั่งนู้นอาจจะเป็นห้องของคุณผู้หญิงก็ได้จะรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะคือสามารถเป็นตัวเองได้เลย จะอยากให้ลองมาเดินแล้วลองจินตนาการไปพร้อมๆกันเลยว่า ถ้ามันเป็นบ้านของคุณแล้วคุณจะ project อะไรออกมาในห้องนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้อง master จริงๆ อันนี้ดูเหมือนจะ master แล้วนะ แล้วในหลาย ๆ บ้านหลาย ๆ โครงการนี่คือใหญ่มากๆแล้ว แต่ข้างบนคือห้อง master ของจริงค่ะ พอเดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นชั้น 2 มันจะไม่ถูกกั้นเนาะ มันจะโล่ง แต่อันนี้คือเราต้องเปิดประตูนะคะ เราต้องเปิดประตูเข้ามา อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในห้อง master หมายความว่าห้อง master ใหญ่มากเลยทุกคน คือใหญ่มาก ห้องนี้ตรงนี้อาจจะเป็น living แล้วก็อันนี้จะเป็น walk in แล้วก็นี้เป็นห้องนอนนะคะ ชั้น 3 อาจจะไม่ได้รับแสงจากด้านหน้า แต่เราจะได้แสงมาจากด้านบนนะคะ สมมติคุณแบบใส่ชุดนอนแบบเซ็กซี่นิดนึง สามารถเดินไปเดินมาไม่มีใครเห็นได้เลย อันนี้ถือว่าค่อนข้าง private 100%เลย ก็ไม่ต้องมานั่งติดมงติดม่านนะคะ ตอนเช้าก็คือแสงแดดเข้านะคะสำหรับห้อง master จูว่าทุกคนพอจะเห็นภาพอยู่แล้วนะคะ walk in closet ใหญ่เท่ากันทุกห้อง แต่จือรู้สึกว่ามันมีห้องน่ารักห้องหนึ่งค่ะ คือจะถามเซลล์ว่ามันเป็นห้องอะไรเขาบอกเป็นห้องเก็บของบอกไม่จริงอ่ะ เฮ้ยมันอาจจะเป็นห้องน้องแมวก็ได้นะ มันอาจจะเป็นห้องเล่นคอมเล่นเกมอะไรในนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่สำหรับจือแอบแบบเป็นอะไรก็ได้เลย แล้วสุดท้ายนะคะคือห้อง bedroom 4นะคะ ซึ่งแปลนจะไม่ต่างกับข้างล่างเลย เพราะว่ามันถูก stack กันขึ้นมานะคะ ดังนั้น มันครีเอทีฟได้เลยอะห้องนี้อาจจะเป็นห้อง walk-in closet อีกห้องหนึ่งใหญ่ๆของจือก็ได้ค่ะ ซึ่งจือไม่มายเลยที่จะเดินมาอีกนิดนึง แต่จริงๆแล้วเรามี โอ้โห ถ้าห้องนี้เป็น walk-in closet ทั้งหมดนี่คือ amazing เลยนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเรามีห้องน้ำส่วนตัวของเราไม่ต้องไปแชร์กับใครนะโอ้โหถ้าอยู่กัน2คนนี่คือจะถือว่ามันเป็นบ้านที่ใหญ่มากแล้วก็ space เยอะมากนะคะ ดังนั้นจือก็อยากให้ทุกคนนะมาเที่ยวแล้วก็มาดู space ว่าเฮ้ยมันสามารถเป็นห้องอะไรในชีวิตคุณได้บ้างนะคะ บ้านอะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันค่ะ ฟังก์ชันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่ถ้าเขาทำ space ให้เราสามารถจินตนาการไปได้ว่ามันสามารถเป็นห้องนั้นห้องนี้ได้ อันนี้จือถือว่าเขา success มากๆแล้วนะที่มันไม่ได้เกิดมาเพื่อใครสักคนอะคือมันเกิดมาเพื่อทุกคนเลยนะคะจือว่าเต็มอิ่มมากๆนะคะสำหรับเทปนี้ก็คือได้ดูทั้งบ้านตัวอย่าง ได้ดูทั้งบ้านเปล่า แล้วก็เห็นไอเดียของจือเองนะคะว่าถ้าสมมติจือ reflect ตัวเองกับบ้านของ ProvidenceLane เนี่ยจะเป็นยังไง แต่จือก็อยากจะเห็นความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกัน ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นบ้านของคุณ แล้วคุณอยากจะให้บ้านมันเป็นยังไง มันเป็นอะไรก็ได้ที่มัน reflect lifestyle ของคุณค่ะ
ProvidenceLane เกษตรนวมินทร์ by Sammakorn เขาตั้งใจที่จะสะท้อนความเป็นตัวคุณออกมาอย่างมากที่สุด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
จริงๆราคาคือดีมากทุกคนเดี๋ยวนี้เขาไป 60 ล้าน 100 ล้านกันละ อันนี้คือ 35 ล้านทุกคน
ถือว่าที่นี่คุ้มมากๆเลยนะคะ กับพื้นที่บ้าน 561 ตารางเมตร พร้อมที่ดินกว่า 100 ตารางวา ได้ทั้ง 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ และยังมีลิฟต์กับสระว่ายน้ำส่วนตัวอีกด้วยค่ะ
จือว่าสร้างเองสำหรับจือนะ ยังไม่ได้ราคานี้เลยค่ะ ดังนั้นจือรู้สึกว่าคุ้มอ่ะคุ้มมากๆเลย อาจจะแต่ง interior อีก 5 ล้าน 10 ล้านจริงๆ ก็คือแล้วแต่ผู้อยู่อาศัยเลยละกันว่ามันจะบวก cost ไปอีกเท่าไหร่ หรือถ้าทุกคนขี้เกียจแต่งแล้วก็คือมาซื้อบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ โครงการนี้มีแค่ 6 หลังเท่านั้นนะคะ ดังนั้นจือก็อยากจะให้ทุกคนรีบมาเนาะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ เดี๋ยวจือทิ้งเบอร์โทรของโครงการไว้ให้ข้างล่างนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่inspire แล้วก็อยากได้บ้านอีกแล้วค่ะทุกท่าน เดี๋ยวครั้งหน้าจือจะพาทุกคนไปดู space อะไรสวยๆอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย